อยู่ปาจีนไม่มีอะไรให้กินมั้งไง
อยู่อยู่ปาจีนกินแต่ผู้ชาย มาอยู่กรุงเทพได้กินผู้หญิงแล้ว เป็นคนได้หลังไม่ได้หน้าแล้วลืมหลัง
เป็นคนไม่เอาเพื่อนนะ
เป็นคนไม่เอาเพื่อนเอาฝูงเอาเพื่อนของเพื่อน
ไม่น่าเชื่อว่า
เฮ้ยเอานี่ไปขังเนี่ย
แค่สอง
เชียร์จังเลยมันออกหน้าออกตาเลยอ่ะ
แค่สองพันนะครับแค่แค่เงินสองพันบาทนะครับ
จะทำให้ไก่มีทุกวันนี้
หอมแก้มหอมแก้ม
แก้ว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 มียังแก้วมียังอ้าวใช่
ยังเหรอยัง
ใช่ ใช่
ขอดื่มให้คู่สมรสคู่นี้นะครับ มีลูกกันเมื่อไหร่ประกาศด้วยนะครับ
อันนี้ซ้อมนะคิดว่าคงมีงานเร็วๆนี้
คงไม่นาน คงไม่นานแล้วก็มีคงมีคนหนึ่งที่คงจะไม่มีนะครับ ตัวตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กๆตัวเล็กๆหมอบอกแล้วว่าท้องไม่ได้
มดลูกเล็กเหรอ
เพราะว่า
อ๋อไม่มีมดลูกครับ
อร่อยไหม
แม่ไม่ได้ให้มา
โอ้หน้าแดงอยู่พี่ลิน
ไม่ใช่กระเทยยังเด็กยังไม่โตเต็มวัย
พี่แล้วดูดิหน้ามันแดงมาหมดแล้ว
เดี๋ยวจบจากงานแต่งมีงานวันเกิดอีกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเค้กสักครู่
เดี๋ยวรอวันเกิดอันนี้ฉลองเจอเพื่อน
ยืนกันไปก่อนนะยืนกันไปก่อน
โอ้ไม่เอาเหรอ
เฮ้ยลำยองลำยองเริ่มรวบผมแล้วอ่ะ ลำยองรวบผมแล้ว
เอาแล้ววายมาเนี่ย
ไหน
เนี่ยลำยองมันเริ่มรวบผมแล้ว
พี่พี่วันนี้มีไวน์กี่ขวด
สามสามสาม
เอ๊ะ
ผมว่าไอ้นี่มันก็แดกไปขวดครึ่งแล้ว
เออเดี๋ยวก่อนนะผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงนะครับ
อะไรบ้าง ที่เกมด้วย
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงฟังนะครับผู้หญิงผู้หญิงฟังนี้ อันนี้
น้องเดี๋ยวเอาแก้วไวน์มาให้ไปอ่ะ
อันนี้คือผู้ อภินันทนาการวายให้เราวันนี้นะครับขอบคุณพี่นะ
ใช่เลย
เอาเจ๊จี้หน่อย
ครับ คิดเป็นเงินแล้วเกือบ ห้าพัน บาทแต่เขาได้มาฟรีครับ เพราะเขาขโมยนายมา
บอกบอกชื่อเดียว
อ่าพี่วิทย์นะพี่วิทย์ใครยังไม่รู้จักพี่วิทย์สวัสดีนะครับอันนี้เป็นเพื่อนกับเจ้าอาวาสวัดหนองแดงนะ แกสึกมาก่อนนะครับ
ตบเถอะตอนนี้ตบเถอะ
เราเราคงเห็นหน้าพี่วิทย์อยู่ในวงการเพื่อนๆ
เดี๋ยวจะไปมากกว่านี้
อ่า
เรานี่ตลอดนะครับนะครับเพราะว่าพี่วิทย์แกค่อนข้างใจดีนะครับ
อ่า อ่าคือใครอยากกินอะไรบอกแกได้ครับ
เป็นกันเองค่อนข้างเป็นกันเอง
ตราบใดที่ยังมีไวน์ฟรีก็เลยจะคบแกต่อไป
อ่าถ้าหมดจากวายถ้าหมดจากวาย
เมื่อไหร่ เราก็เลิกคบครับ
มันก็แค่นั้นนะครับ เอาเค้กมาแล้วเค้กมาแล้วทำงานทำงาน
เค้กจากทิพย์ครับ
เออแอร์เสียหรือเปล่าวะ ทำไมกูร้อนร้อน
โอ้ยพระอาทิตย์มาไหล พระอาทิตย์เยอะ
โอ้พระอาทิตย์ไหลดวง
อ่าคิดพูดแล้วเว้ยเฮ้ย
วันเกิดใคร
วันเกิดไก่ครับวันเกิดไก่
วันเกิดไก่ครับวันเกิดไก่
วันนี้วันเกิดไก่นะครับแต่งงานไก่
อ่า อ่า
นะครับแล้วก็ไก่ก็เป็นเจ้าภาพนะครับ
อ่าสมสมรสไก่สมสู่ไก่
วันนี้เลย
แล้วเราก็จะไปกินต้มยำไก่
อ่า
เราจะกินกันเพื่อนให้เต็มที่เลยนะครับวันนี้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับห้องที่เราจองไว้ไก่เราติดกล้องวงจรปิดไว้รอบห้องเลย เพราะฉะนั้นไก่ทำอะไรพวกเพื่อนจะรู้หมด ไม่ต้องกลัวไก่มีน้ำยามีน้ำจางวันนี้เพื่อนรู้ครับ
ไก่อย่าพลาดนะครับ
อ๋อไก่เคียไข่ก็เสร็จแล้ว
มนุษย์เรามีสองรูนะครับ
แยกแยะให้ถูกนะไก่ อย่าเอารูที่เคยชินมาใช้มันใช้ไม่ได้ อย่าคิดมากนะเราเล่นกันเพื่อนผมอย่าร้องไห้ดิ
ไม่มี
ไก่
ตั้งใจ
ร้องไห้ไปเอาดอกไม้มาอีกช่อหนึ่ง
ไม่มีใครแก่เค้กเลยครับ
เอาแกะเลยครับแกะครับแกะเลยแกะเลย
สุนทรทำงานหน่อยสิ
สุนทรดูแลหน่อยสุนทร
โอ้ แข็งแรงขนาดนี้ แอร์มันหยด
เอาเลยสิ
เฮ้ยมันก็เย็นนะแต่เรายืนใต้แอร์
มึงโหดมึงแรงมึง มึงดิ นะ
มาดูเค้กมาดูเค้กเหรอ แล้วเพลงเปิดนี่ใครถ่ายวิดีโอได้ด้วยเหรอ
เอ้าโถเด็กในเครือ
ดีดีดี ติ๊กหนักติ๊กหนัก
ดูแลทุกคนครับ ไปที่นั่งทางการแบบเสิร์ฟร้านนี้นะหนูน่ารักทุกคน เจ๊อย่างเดียวก็ออกไปทีกัน แล้วก็ทำงาน
ไปข้างหน้าเลยครับ
น่ากินป่ะ
ไปข้างหน้าเลยครับ
จริงแล้ววันนี้พี่กิ๊กน่าจะเอาสักสี่ห้าพวงนะ
อ่า
มาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้วเค้กมาแล้ว
อ่าคนเป่าเป่าหัวโต๊ะครับ
อันนี้เค้กใคร
มีมีเทียนด้วย
ร้านไหนเนี่ย
วันนี้ก็
ปอยอครับ
ซ้อมเป่าเทียนเค้กไปก่อนนะ
ไปไหม
ถ้าวันแต่งงานอาจจะใช้ถึงเจ็ดชั้น
โอ้โหขนาดนั้นเลย
แดกได้แต่ชั้นที่เจ็ด
ไอ้ที่เหลือ
ของปลอม
ใครเนี่ยใครจัดมา
ใครใครจัดเค้กไอติมมาครับ
ใครจัดเค้กมาครับ
อุ้ยโอนโอนตังมาสองพันค่ากระชนอีกหนึ่งพันค่าเค้ก
พันห้าก็ห้อง
เอออีกห้าร้อยค่าห้อง
แล้วแต่โทรศัพท์ยังมีห้องว่างอยู่
ก่อนก่อน ที่หนึ่งไง
เอาดอกเดียวพอแล้ว
เออแล้วเจ้าภาพเจ้าภาพ
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่เจ้าภาพอายุเท่าไหร่
ไม่พอปากว่ะ
อายุเท่าไหร่
เอาเอาเก้าเล่มพอเก้าเล่มเก้าเล่ม
อืม
เฮ้ยเป็นไรที่เมาไปเลยมึง
เก้าเล่มพอเก้าเล่มพอ
แม่งคุยอะไรไม่รู้
เป่าเป่าทั้งคู่ก็ได้ ยังไงก็ต้องเป่าอยู่แล้วอนาคต
สี่ หนึ่งสองสามสี่
ชีวิตลำคาญอะไร
ห้าหก ไม่มีหมดแล้วเหรอ
อืม
อ๋อแค่นี้แหละ
มาสักขนาดนี้แล้ว
อุ้ยอย่าไปไกลดิ
จะกลับมือเปล่าแล้วไง ลงทุนไปเยอะแล้วด้วย ครบไหมครับ เค้กไอติมแล้วเนี่ย
อ้วนเหรอเนี่ย
เอาเอาเอาอีกอันหนึ่ง
โง่จริงๆเลยมึงเนี่ย สุดๆอ่ะ เอาเทียนมาอีกเล่มหนึ่งก็จบแล้วเนี่ย
มันไม่มีควาย มีก็ครบเก้าเล่มแล้วดิ มีมีเวลา มีก็เจ็ด
อ่ะ
อ่า
เทียนมาเรียบร้อยแล้วครับ
มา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 คู่เลยมาคู่เลย
มาข้างหน้ามาข้างหน้าครับมาข้างหน้ามาข้างหน้าครับมาข้างหน้า
มาคู่เลยครับ
มุกมุกมุกอะไรหน่อย
มา มาเร็วมาเร็ว
เดินมาครับกรุณาอย่าเล่นตัวเดี๋ยวก็ตบทั้งคู่เลย จ๋า
ชีวิตมันต้องมีลีลาบ้าง ข้างหน้าครับข้างหน้าข้างหน้า
ไม่เป็นไรให้เขาเป่าเฉย
เออ
ไม่เห็นหรอก
มาข้างหน้าข้างหน้า
อ่า อ่าเริ่มนะครับ Happy birthday
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
Day Happy birthday to you
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
อธิษฐานนะอธิษฐานอย่าอธิถุยนะ
ขอฟังหน่อยอธิษฐานว่า
ขอให้ได้ผัวกันในคืนนี้
ดาราแล้ว เอาเปล่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวละลาย
แม่ Happy birthday to you
เค้กกินไม่ได้อะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเราวันเกิดที่หนึ่งใช่ไหม
เค้กเหม็นแล้ว
วันที่หนึ่งวันเกิดแต่เราเลี้ยงก่อนไม่เป็นไรนะครับ มันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่วัน
ขอให้ชีวิตเพื่อนมีความสุขนะครับ ขอให้คิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ
น้ำตาร้องเพลงเหรอลูกเขาร้องจบแล้วลูก
มันจะมืดไหมเนี่ยเนาะ
ก็ขอให้มีงานแบบนี้เรื่อยๆ ใช่ป่ะแก๊ป
ขอให้ไก่เป็นสปอนเซอร์อย่างนี้ทุกเดือนเลยนะครับ